สวัสดีค่ะเด็กๆ และผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นวันอังคาร สีชมพู สัปดาห์นี้เราเรียน หน่วย หนูทำเองได้ หนูทำได้เรื่องอะไรบ้างคะ เอ๊ะ จะใช่เรื่องที่ครูอ้ำจะสอนหรือเปล่านะ เวลาเด็กๆปวดปัสสาวะ เด็กๆต้องไปที่ไหนคะ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆต้องไปห้องน้ำนั่นเอง วันนี้ครูอ้ำจะมาให้ความรู้เด็กๆ เรื่องหนูเข้าห้องน้ำด้วยตนเองได้อย่างไร ห้องน้ำของเราต้องช่วยรักษา ราดน้ำทุกครา ก่อนและหลังใช้ ห้องน้ำสะอาด กลิ่นหอมชื่นใจ หนูจงจำไว้ โรคภัยไม่มี เด็กๆ คะ เด็กๆ รู้ไหมเอ่ย ว่าสัญลักษณ์นี้คือสัญลักษณ์อะไร ถูกต้องแล้วค่ะ สัญลักษณ์นี้คือสัญลักษณ์ของห้องน้ำ สัญลักษณ์ของห้องน้ำมีทั้งหมด สาม ประเภทค่ะ ประเภทที่หนึ่ง ห้องน้ำหญิง สามารถใช้ได้เฉพาะผู้หญิง ประเภทที่สอง ห้องน้ำชาย สามารถใช้ได้เฉพาะผู้ชาย ประเภทที่สาม ห้องน้ำคนพิการ มีขนาดที่กว้างสำหรับรถเข็นคนพิการ มีราวจับ มีพื้นห้องน้ำที่ไม่ลื่น โถส้วมและอุปกรณ์ในห้องน้ำมีลักษณะที่เหมาะสมสำหรับคนพิการ เด็กๆรู้ไหมคะ ว่าเวลาเราเข้าห้องน้ำควรใช้ควรปฏิบัติตนยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
ขั้นตอนที่หนึ่ง นั่งบนโถส้วม ไม่ขึ้นเหยียบบนโถส้วม ขั้นตอนที่สอง กระดาษชำระที่ใช้แล้ว ให้ทิ้งลงถังขยะ ขั้นตอนที่สาม หลังจากทำภารกิจเสร็จ ให้กดชักโครกทุกครั้ง ขั้นตอนที่สี่ ล้างมือให้สะอาด หลังการใช้ห้องส้วม
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วิธีการเข้าห้องน้ำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนทำได้ ไว้เด็กๆลองฝึกหัดกันดูนะคะ ไว้มาพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ